มีการไกล่เกลี่ยนะครับ ก็ทิศทางการคุยไปด้วยดีนะครับ เพราะว่า ทั้งสองฝ่าย แต่วันนี้ทางคุณไม้ไม่ได้เดินทางมาศาลซึ่งคุณซาร่าเดินทางมานะครับ ซึ่งโอกาสที่จะคุยกันก็น่าจะด้วยดีครับจากท่านไกล่เกลี่ยแล้ว
มันไม่เป็น
อะไรที่บ่งบอกว่ามันดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้ก็คือทางคุณไม้ ที่ยื่นคำร้องเข้ามาเนี่ยก็คือในส่วนที่รับรองบุตร แล้วก็ขออำนาจปกครองร่วมใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องการรับรองบุตรก็คงไม่มีปัญหาในเรื่องการจดทะเบียนรับรองบุตร
อืม
นะครับ
ก็คือ
ก็เป็นทางที่ดี
จะมีการเซ็นรับรองบุตรใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
กำหนดในเมื่อไหร่คะ
ตัวนี้ยังไม่ได้กำหนดเมื่อไหร่ เพราะว่าเป็นประเด็นอยู่ว่า ให้ เรื่องการรับรองก่อนนะครับ แล้วเรื่องอำนาจปกครองอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ซึ่งอ๋อก็คือรับรองบุตรนี่คือรับรองแน่ๆ
ครับผม
ถูกไหมคะตอนนี้ทิศทางแต่ว่าอำนาจปกครองร่วมคืออาจจะต้องไกล่เกลี่ยอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ใช่ต้องดูไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า
ในเรื่องของคำคัดค้านที่ก่อนมีก่อนหน้านี้คือมีการพูดคุยยังไงกันบ้างคะในสำหรับในวันนี้
เรื่องเนื้อหาในคำร้องจะไม่มีการคุยกันครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ
อืม
ให้แต่ละฝ่ายอาจจะคุยกันนอกรอบหรือนัดอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ
มีรายละเอียดอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากครั้งที่แล้วไหมคะ
รายละเอียดไม่มีครับ
ในข้อตกลงต่าง
ครับ ยังไม่มีการข้อตกลงกันนะครับ
อ่าก็คือ ส่วนอำนาจปกครองร่วมไอ้ที่จะต้องคุยอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะพี่ต้อมมันทิศทางมันจะเป็นยังไงคะอันนี้หรือว่าวันนี้ยังไม่ได้คุยตรงนั้น
วันนี้ยังคุยกันไม่ได้ยังไม่ตกลงไม่ได้เรื่องปกครองร่วมนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็คือต้องให้ไมค์กับซาร่าคุยกันเอง
ต้องนัดไกล่เกลี่ยกันอีกคืนหนึ่งใช่ครับ
จะมีโอกาสในการพูดคุยกันรอบนอกรอบก่อนไหมคะก่อนที่จะมาถึงศาลในการไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ อืม
คิดว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะมีการคุยกันก่อนที่จะถึงศาล
อ่า
ๆแล้วจำเป็นต้องมาศาลไหมคะหรือว่าเราสามารถนัด
นะครับ
ครั้งหน้า
คุยกันเองได้เลยนอกสถานที่
ในครั้งหน้าค่ะ
ครั้งที่เขาต้องนัดคุยกัน
การคุยสามารถคุยข้างนอกได้แต่ศาลมีนัดอีกทีก็คือวันที่ 24 ธันวาคม 9 โมงเช้านะครับเป็นนัดไกล่เกลี่ย
อืมคือวันนี้คือสองคนนี้ยังไงก็ต้องมาใช่ไหมครับ
นะครับ
วันนั้น
ใช่ครับ วันนั้นต้องมา
อ๋อส่งทนายมาไม่ได้แล้ว
อะไรนะฮะ
ในวันนั้น
ใน
ใน
นะคะ
วันที่
วันนั้น
อ๋อ
24
เออ
ท่านก็กำชับให้แต่ละฝ่ายมานะครับ
อ่า
ประมาณนั้น
โอเคซึ่ง
ทางไม้มีการพูดคุยหรือฝากอะไรมาทางทนายความในสำหรับในวันนี้บ้างอะคะ
อืม ค่ะ
อ๋อไม่ได้มีฝากอะไรครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งไอ ซึ่งสิทธิ์ปกสิทธิ์รับรองบุตรของไม้เนี่ยค่ะไอที่ไม้ตัดสินใจว่าเอ้ยน่าจะเซ็นในวันนี้อะค่ะก็คือ
ยังไม่ได้เซ็นวันนี้แต่คือยอมรับว่าเป็นบุตรแล้วก็
จะเซ็น
การจะจดทะเบียนอีกทีนึงคือหลังจากที่ศาลมีคำสั่งนะครับต้องรอคำสั่งศาลนะครับตอนนี้ไม่อาจก้าวล่วงตรงนั้นได้นะครับ
อืม อ๋อก็คือต้องรอคำสั่งศาลว่ามีคำสั่งว่าให้
จดทะเบียนก่อนนะครับ
ไม้รับรองได้อีกที
นะครับ
โอเค
นะก็อยู่ประมาณนั้นเดี๋ยวรอดูผลการเจรจากันอีกทีวันที่ 24 ธันวานะครับ
ได้ ได้ค่ะโอเคค่ะพี่ต้อม
นะครับ ต้องกันทีหนึ่งครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ต้อมขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ